กลับอยู่กับพวกเรานะคะในรายการของยูเป็นใหญ่นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับ 5 สาว 5 สไตล์นะคะ iMe นั่นเองคราวนี้ค่ะแน็กเราจะมาพูดคุยกันเป็นแบบเรื่องเบาๆ
มีเลย
เรื่องส่วนตัวกันบ้าง
ได้เลยพี่
แต่ก่อนอื่นเนี่ยค่ะว่าแน็กได้อยากฟังเสียงร้องเพลง
ได้เลย
อยากฟังเสียงจริงๆเลยไม่ใช่ใน MV
ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ดูมิวสิกวิดีโอไปแล้ว คราวนี้ขอเสียงสดๆเลยบ้าง
ถูกต้อง ขอเสียงสดๆเลย
โอเค
上版。
เดี๋ยวเราร้องให้ฟังสองภาษาเลยละ
มา
OK
กัน
โอ้โหได้เลยค่ะ
เวอร์ชันจีนกับเวอร์ชันไทย
อ๋อ
OK
一二三，哎呀哎呀，好了啦，哎呀哎呀，没到啦，哎呀哎呀，拜托啦，别难为人家。Oh my baby baby，哎呀哎呀，没熬啦，哎呀哎呀，没入啦，哎呀哎呀，ต้องขอละฉันต้องขอเวลา
啊。
Oh my baby baby
น่ารักมากค่ะ เสียงก็เพราะเนอะเต้นก็น่ารักมากเลย
ภาษาไทยชัดทุกคนเลยนะพี่
ท่าง่ายมาก แน่
ใช่ค่ะร้องชัดมากแบบฟังรู้เรื่องหมดเลย
ก็
อืม
โอ
ขอบคุณค่ะ
นะ
้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรามาพูดคุยกันต่อดีกว่าเนาะวันนี้ค่ะเราก็มีหัวข้อ SMS ด้วย คือเราให้แบบเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ส่งมาว่าอยากให้ศิลปินไทยเนี่ยไปร้องเพลง featuring กับใครดี แต่คราวนี้ค่ะเราจะถามเพื่อนๆทั้ง5คนนะคะ ว่าอยากจะไปร้องเพลงกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ศิลปินที่ชอบมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ไทยจะ
G2G
G2G เราดังมาก่ค่ะใครๆก็อยากมา
แน
feat ด้วยรู้จักไหมคะไม่รู้จัก
รู้จักรู้จักวงพี่ซาร่าไงคะ
เอารู้จัก ใช่ก็เป็นวงของ 2AF อะค่ะที่เป็นการรวมตัวของ9สาวของ
ค่ะ
AF เราเนี่ยค่ะแล้วทีนี้บังเอิญทุกคนเนี่ยได้ไปรู้จักกับ
ค่ะ
G2G ด้วยแล้วก็ได้
ค่ะ
มางานแถลงข่าว G2G แล้วก็ได้รู้จักกันแล้วก็ฝึกร้องเพลง G2G ไว้ด้วยก็คือตอนนี้ทุกคนร้องเพลง G2G ได้
อ๋อ
วิลองเลยไหมโชว์
ครับ เออ
ฮะ
นิดนึงเลยได้ไหมคะ
โอเค G2G 可以吗
โอเค G2G
โอเค
โอเค
หนึ่งสองท่าทางตัวโอเคไหมเอาเจี้ยวอูตัวโอเคโอเค
สอง โอเคโอเคโอเค
just hand
โอเคโอเค
just hand just hand and feeling and 感觉
โอ เค โอเคโอเค
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ขอบคุณที่ยอมรับฟังทุกอย่างจะเข้าใจ ขอบคุณที่ยอมเข้าใจ และยังอยู่เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแค่มีหัวใจก็เต็มโดยที่เธอไม่ต้องการแค่ให้ฉันรักเธอเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นฐานะอะไร ก็ตาม
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเชื่อแล้วว่าชอบจริง
น่ารักมาก
ๆนะคะร้องชัดอีกแล้วด้วยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะถ้าอยู่เมืองไทยต่ออีกแป๊บนึงนี่พูดไทยได้แบบชัดได้
ใช่
นี
เยอะกว่านี้แน่นอน
โอ้
如果你们
่
ใคร
继续留在
ขอบคุณค่ะ
พูดชัดสุดอะพี่
泰国的话，肯定会讲更多的泰文。
น่าจะเป็นน้องคนนี้ค่ะ
จริงเหรอครับ
ขอ说泰文ขอ什么อ่าขอกำลังใจด้วยนะคะ
说中文。
โอ้ น่ารักมากเลย
ใช่
อ้าวน่ารักมากเนาะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามาอ่าน SMS กันบ้างดีกว่า เป็น SMS จากแฟนคลับนะคะ ทางบ้านเขาก็ส่งมาให้
ใช่เขามีคำถามมากๆเลยนะ
是观众的
ใช่ค่ะ
ถามกัน
SMS
โอเค
来短信。
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้
等一下SMS 提个
อยากให้สาวๆพูดไทยจังค่ะ
อ่า
อ่า
พูดมาเยอะเลยเนาะ
说泰文
เยอะ
อันนี้
想让你们
แล้ว
ได้อีกสักนิดนึงก็ได้ค่ะ
讲泰文。
เขาถามว่าพี่ซาร่าสบายดี
泰文
对，每个人
ไหม
สบายดีค่ะ
口头禅。
โอเค
ขอบคุณมาก ๆ เลย
พี่ซาร่าช่วยพูดภาษาจีนให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ
萨拉讲中文给我们听
้ได้
好
一下。
ก็คือตอนที่ไปจีนก็จะมีเป็น pattern ในการพูดจีนนะคะ
ค่ะ
แนะนำตัวก็大家好，我是 iMe 的美女娜琳，我来自泰国，希望大家可以喜欢我和爱我们 iMe。
ว้าว
นี่ก็ถามว่ากินอาหารไทยกันยัง
ใช่ค่ะ
吃过泰国菜吗？
ชอบทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
有没有
ชื่อ泰国菜喜欢吗
最喜欢哪一道菜？
ชื่อ
กินแล้วค่ะ
ต้องหาไก่
ต้องค่ะ
ต้องไใช
ไก่
ใช่
่
啊，
ต้องต้องไอหอนไทยอร่อยมาก
ต้องต้อง ใช่ เน่
อาหารไทยอร่อยมาก
อร่อยมาก
จริงใจ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำ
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 จิ้ม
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 แจ่ว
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 น้ำจิ้มแจ่ว
โอเค spicy
กุ้งแช่น้ำปลา
โอ้โห
ผักบุ้งไฟแดง
โอ้ น่ารักมากมีท่าด้วย
ผักบุ้งไฟแดงไปเลย
อุ้ยทานเยอะแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้
ผักบุ้งไฟแดงใช่
แดนี่แดนี่
เนาะ
ทอดมันทอดมัน
ทอดมัน
ฉันชอบจริง coconut
อ๋อ
โอ้ น่ารักมาก
ใช่
บอกว่าสอนร้องภาษาจีนบ้างสิคะ
อืม
สอนร้อง
啊，
ถามพี่ขวัญหน่อยพี่ขวัญอยากร้อง
เพลง
教观众唱一下中文歌。
ได้เลยอันนี้
好了啦，哎呀了啦
อยากลองขี่ช้างไทยบ้างไหมคะ
哎呀
น่าสนุกนะคะ
โอ
ขี่ช้างไทย
้
想不想试试看骑泰国的
ไปขี่มายังคะ
ยังเลยค่ะ
大象？
ยังไม่โอเค
想，很想很想
想啊！
นี่อยาก
very well
ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็น่าจะลองไปขี่ดูนะคะโอ้โห
อ่า
如果有
มีทำท่าช้างด้วย
空闲的时间，一定要试一下。
โอ้เยอะเลยเยอะ
好好
ตอนนี้โปรโมทเหนื่อยไหมคะ
เลย
เออ
สู้ๆนะคะ
โปรโมท
现在宣传期累不累？
สู้ค่ะ我们加油iMe ไฟติ้ง
一定要加油！
嗯，
สู้加油一二三
耶啊，爱你，爱你，
ไป สู้ๆ
加油！
โอ้ยน่ารักมากเลย แล้วมีอีกหนึ่งคำถามคำถามสุดท้ายเลยอันนี้ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
อ่า ต้องให้คนนี้ตอบ
啊，喜欢什么
อ๋อได้เลยค่ะ
ต้องให้ชุนจริง
喜欢什么类型的男生？
ชุนจริง
โอ้
喜欢泰国的男生帅吗？
ชื่อชุนจริงเก๋ชุนจริงค่ะ
好，心机心机，
ผู้ชายไทยค่ะเขามีคำพูดไทยที่ฝึกไว้มานานมากจะพูดวันนี้ว่า
泰国
看
ไทย
，yeah，
ไทยชุดไทยไทยชัว
对，
มีจดค่ะมีจดใช่ไทยหล่อมาก
ผู้ชายไทยหล่อมาก
อ่า
ไพเราะมากอย่างน้องแน็กได้ไหมคะพี่ซาร่า
โอ้ไม่น่าได้ครับ
หล่อไม่หล่อ
ดีไหมดีไหม
มีเขินเขินมีเขินเขินด้วย
ได้อยู่ได้
โอเคนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ iMe จะมีไปโปรโมทที่ไหนและมีผลงานอะไรบ้างคะ
ใช่ ช่วยบอกหน่อยจะได้แบบว่าให้แฟนๆเนี่ยติดตาม
อืมค่ะ
ตามไปได้เนาะ
ได้ นะ
ก็คือตอนนี้ iMe ก็ได้ผ่านโปรโมทที่ประเทศจีนมาแล้ว3เดือน
ครับ
ค่ะ
เพิ่งมาโปรโมทที่ประเทศไทยครั้งแรกเมื่อวันที่1กันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำการโปรโมทมาเรื่อยๆแล้วก็
อืม
จะมีคอนเสิร์ตตามมาแล้วก็จะมีการวางแผนอัลบั้มตามมาด้วยก็อยากให้ช่วยฝากติดตามผลงานของพวกเรา iMe ด้วยนะคะ
ว้าวแล้วพรุ่งนี้จะไปไหนกันพี่
พรุ่งนี้ก็จะไปทัวร์
明天要去哪里？
สื่อโทรทัศน์
อืม
คงไปหลายที่เลยยังไงก็ลองฝากติดตามด้วยใช่
ใช่ ลองติดตามกันดูเนาะ
ใช่ไงเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยฝากผลงานของ iMe ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
最后跟观众说一下
谢谢粉丝and 泰
拜ค่ะ
OK，好，
โอเค อ่า first
OK，我先说，就是第一次来到泰国，能够有这么多泰国的朋友们支持我们 iMe，真的谢谢你们，我们感受到了你们的爱，我们会加油的，谢谢。
ก็โมซิก้าค่ะเขาบอกว่าครั้งแรกที่มาประเทศไทยค่ะรู้สึกประทับใจมากแล้วก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนที่ให้กำลังใจอย่างหนาแน่นอย่างนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
อื
ขอบคุณมากๆค่ะ
ม
ค่ะ
อ่า
你看，
นี่ข้าง
你看ค่ะ啊，从我们一下飞机的时候，我们就非常感受到了你们的热情啊，希望大家都可以多多支持我们 iMe，我们真的很开心，你们可以喜欢我们，谢谢。
谢谢，ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับน้องมิคังนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่ลงจากสนามบินเลยค่ะก็แบบมีแฟนคลับไปรับถึงสนามบินแล้วตลอดทางนะคะก็จะมีแฟนคลับที่เคยเป็นแฟนคลับของซาร่าก่อนหน้านี้และตอนนี้เป็นแฟนคลับของ
อืม ค่ะ
iMe ค่ะ คอยรับคอยดูแลตลอดทางซึ่งทำให้น้องเขารู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีกำลังใจมากเขาขอบคุณทุกๆคนคนไทยที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ iMe มากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
嗯
你可以看，我只有一句，
嗯。
就是泰国的人就像我的亲人一样。Thai people say my family.
อื
I love Thailand so much.
ม อ่ามาถึงสาวเกาหลี
อ๋อ สวัสดีค่ะเซียนจิงเฮลีค่ะ안녕하세요. 이렇게 만나 뵙게 돼서 정말 너무너무 반갑고요. 여기 와서 이렇게 저희한테 친절하고 잘 대해주셨던 거 영원히 잘 기억하겠습니다. 감사합니다. Thank you. I love you.
แล้วก็พูดประมาณว่ายินดีที่ได้รู้จักประเทศไทยดีใจมากที่ได้มีโอกาสมารู้จักคนไทยเพราะว่าคนไทยทุกคนเนี่ยน่ารักมากแล้วก็ใจดีกับเขามากๆเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยก็อยากจะขอขอบคุณทุกอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยให้ความรู้สึกดีๆกับเขาแล้วเขาจะจดจำที่โอกาสนี้ไปตลอดเลยค่ะ
ค่ะ อื แล้วสุดท้ายเลยเนาะก็เป็นสาวไทยของเราพี่ซาร่านั่นเองค่ะ
อ่า ซาร่า
ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทั้งครอบครัว ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสให้การสนับสนุนพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณบริษัท True Fantasia EE Media โดเรมี แล้วก็ CP Group ด้วย แล้วก็ขอบคุณ iMe ทุกคนถ้าไม่มีทุกคนเราก็คงที่จะมาถึงวันนี้ไม่ได้ ขอบคุณพี่หมีด้วยวันนี้เหนื่อยมากเป็นล่ามให้กับพวกเรา และที่สำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่เราทำมาก็เพื่ออยากจะให้ทุกคนได้มีความสุขในสิ่งที่เราทำเพราะสิ่งที่เราทำไปเนี่ย เราตั้งใจทำมากๆ แล้วเราก็รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รัก อยากให้ทุกคนติดตามชมและให้กำลังใจพวกเราเยอะๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอขอบคุณทั้ง 5 สาวเลยนะคะจากไอมี่ด้วย
ใช่
รวมทั้งขอบคุณพี่หมีด้วยนะคะ กับการเป็นล่ามให้เราในวันนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าก็ยังอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะขวัญแล้วก็แน็กเนาะใครอยากฟังเพลงนะคะ
ใช่ ครับผม
ก็ SMS มาได้เลยที่ 4221441 ค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอกันก่อนนะคะ กับเพลงนี้เลย Mystery Maroon 5 นะคะ Chosen One ของเราค่ะ
อ่า